สาธิตการเป่าโหวด ลายลมพัดไผ่ ตามโน้ต
ทีลาเรลาทีเรลา ซอนลาเรโดทีลาซอนลาทีลาเรโดทีลา โดลาโดเรมีซอนมีลามีซอนโดเรมีซอนมี โดลาโดเรมีซอนมี ลาซอนลามีซอนลาซอนลา เดี๋ยวเรามาฝึกโหวดลายนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ